ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
อ่ะลูก
เอ่อ
เอาละครไม่ใช่เหรอ เออ ไม่ใช่ อ่ะเอา
ที่สามีมาโพสต์ไง
เออที่มาโพสต์หน่อยกระแส
เออที่เราเล่นบทเป็นเมียหลวง
คือคือจริงต้องบอกว่าวันนั้นน่ะดีใจมากเพราะว่าหลังจากวันนั้นเรตติ้งก็ก็ขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องขอบคุณคนดูอะฮะแล้วตัวเองก็ก็ตื่นเต้นอะไม่ได้เล่นละครแบบนานมากแล้วก็กลับมาเล่นฉากหนึ่งเราเองเราก็เกรงว่าแบบฉากหนึ่งที่เรามาเล่นเนี่ยเหมือนเป็นละครตัวเองด้วยคนก็จับตามองกันเยอะแล้วก็รอดูในบทบาทความเป็นเมียหลวงว่าจะเล่นได้ดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมเรียกว่าทุ่มเทขนาดแบบว่าเป็นลมเลยเหรอคะพี่หนิง
อ่าฮะ คือคือจริงๆวันนั้นอะค่อนข้างเครียดเพราะว่าไหนจะแบบเออเบื้องหลังที่ต้องทำงานด้วยแล้วเราก็เกรงคือบอกตรงๆเลยว่าเป็นเป็นการเล่นละครฉากเดียวแต่เกรงมากกว่าหลายๆเรื่องที่เล่นแบบว่า
โอ้ไปเลยเหรอ
ทั้งเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็มีแม่บุ๋มรัญญาก็บอกว่านี่ถ้าเธอเล่นไม่ดีเธออย่าไปบอกใครเขานะว่าเธอเป็นลูกสาวฉันเพราะว่าลูกสาวฉันทุกคนเนี่ยเล่นละครดีหมดเธอเป็นคนเดียวเลยที่ เล่นละครห่วยที่สุดมีพูดอย่างนี้เลย
แต่สิ่งที่เขาแชร์หรือเห็นในคลิปมันก็โอเคสำหรับ
แต่พอเสร็จแล้วอะไรเงี้ยมีเขาก็วิ่งเข้ามากอดเขาก็บอกว่าปณิตาทำดีมากนั่นคือแบบคือที่สุดแล้วอ่ะคือคำชมจากใครก็ไม่ไม่ยิ่งใหญ่เท่าคำชมจากแบบว่า มีบุ๋มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
inner วันนั้นนิดนึงค่ะ inner วันนั้นมายังไงครับพี่
โอ้แต่แต่วันนั้นจริงๆพอเวลามันมันคือตอนแรกก็คือคือมันก็มาจริงๆมันก็มาจากแบบก็พยายามคิดเรื่อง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 เก่าๆที่ผ่านมามันมันมันก็ออกมาแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอเล่นเสร็จมันก็แบบเหมือนมันเครียดอะค่ะมันก็จะเป็นลมเลยมือเกร็งอะไรเงี้ย
คือมันสลัดไม่หลุดอย่างนั้นเหรอฮะ
มัน คือด้วยอย่างที่บอกว่าพอพอมัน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 เป็นละครตัวเองมันเกร็งด้วยแล้วพอด้วยบทอย่างนี้แล้วมันเป็นบทบทพีคของที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน turn ของตัวละครตัวหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็อยากจะให้มันออกไปให้สุดที่สุดอะไรเงี้ย
เหมือนเขาบอกว่าแม่มาแล้วกลับมาทวงบัลลังก์นางร้ายอะไรอย่างงี้เออ
เออ
ก็หลังจากวันนั้นค่ะก็จะมีแบบว่าหลายๆท่านก็ถามว่าจะกลับมาเล่นละครไหมอะไรเงี้ยโอ้ยดีใจมากที่บอกว่ามีคนคิดจะติดต่อให้เราเล่นละครอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ยังไม่มีเวลาก็ยังต้องทำละครต่อก่อนค่ะ
แล้วคุณสามีล่ะคะ เหมือนเหมือนกลัวเลยไหมคะ
โอ้เขากลัวจริงๆนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยรูปที่ส่งให้เนี่ยค่ะก็คือมันจะส่งในในกลุ่มของออฟฟิศแล้วเขาก็อยู่ในกลุ่มของออฟฟิศอยู่แล้วเขาก็เอาไปโพสต์แบบนั้นนะคะว่าแบบเขาไม่กล้าแล้วอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นบอกแล้วไงให้เลือกผู้หญิงเสื้อดำเพราะนางดุมากอะไรอย่างเงี้ยเออต่อไปนี้จะไม่ทำให้เสียใจแล้วก็เป็นเป็นมุกน่ารักน่ารักของเขาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเหมือนเขาให้กำลังใจเราเวลาเราทำงานอะไรเงี้ย
พูดจริงไหมคะพี่หนิงคะ
สาธุขอให้พูดจริงๆนะคะจะรักมากๆเลยค่ะ
จริงๆเรามีคุยนอกรอบอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่หนิง
อะไรนะคะ
พอเขาโพสต์แล้วเรามีคุยนอกรอบไหมยังไงโพสต์จริงไหมหรือว่ายังไงมีถามเขาไหมคะ
ก็ก็ถามไม่ ก็คือจะไม่ไม่ถามเขาว่าจริงไม่จริงก็บอกเขาว่าเอาให้มันแน่นะที่พูดอย่างนั้นอย่าให้เสียหน้านะภาพสร้างไว้ดีแล้วนะอะไรเงี้ยก็จะแซวๆเป้ยเขาก็เข้ามาแซวว่าแบบต้องยกเครดิตและ inner อันนี้ให้อะไรเงี้ยหนูก็อ้าวโอเคโอเคขอบคุณค่ะ
พี่หนิงกับลูกล่ะครับต้องปิดทีวีไม่ให้ดูเลยไหมหรือยังไงครับ
โอ้โห ให้ให้ดูไม่ได้เลยค่ะเพราะเป็นเด็กที่แบบว่าเร็วแล้วไวมากบางทีเราเช็คเทปเราอะไรอยู่นางมาเราต้องรีบปิด
อ๋อ
ทันทีแต่นางก็จะรู้ว่าแม่ทำละครเรื่องนี้เพราะนางก็จะช่วยแบบเวลาเจอใครก็จะแบบอย่าลืมดูนะคะแต่หนูไม่เคยดูหรอกค่ะแต่ละครสนุกมากแม่หนูบอกสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นการ save ตัวเองเพื่อไม่ให้ลูกเห็นฉากอะไรที่มันเป็น
เอ่อไม่ไม่ได้เลยเพราะถ้าเขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาจะตั้งคำถามทันทีว่าว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
เอาถามเรื่องคดี
อืม
คดีไม่
หมดแล้วนะคะ
คดีมีอัปเดตไหมคะ
คดีใช่ไหมคะก็ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตค่ะก็คือจากวันนั้นก็ยังยังเงียบๆ
หลังจาก
เท่าเดิม
อยู่ค่ะ
หลังแถลงข่าวไปแล้วมีการได้ติดต่อคุยกันอะไร
เอ่อไม่ไม่มีเลยค่ะก็ก็ยังยังเงียบๆอยู่ค่ะ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ว่าไงกับเราบ้างคะพี่หนิงหรือว่าต้องรอ
ก็คือจริงจริงๆตั้งแต่วันนั้นก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
ตอนนี้พี่หนิงให้ทางทนายทนายเราเป็นคนจัดการ
ก็มีอะไรก็ให้ทางทนายเป็นคนจัดการไป
พี่หนิงสบายใจขึ้นไหมฮะหลังจากที่ได้แถลงอะไรไปแล้ว
ได้
ถามสบายใจขึ้นไหมก็สบายใจขึ้นนะคะก็อย่างที่ที่ที่อาจารย์ประมาณบอกไปแล้วว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยพอเวลาคนเข้าใจเนี่ยก็จะเข้าใจผิดว่าเหมือนหนิงอะไปไปปรักปรำหรือว่าไปอะไรหนิงก็พูดในส่วนของหนิงว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรหนิงถึงจะต้องเกิดการกระทำแบบนี้ก็เราก็ชี้แจงในส่วนของเราแต่ว่าอะไรข้างหน้าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เขาติดตามเนี่ยเขาจะคิดยังไงอันนี้เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของคนที่เขาอ่านอันนี้เราก็ว่าไม่ได้เราถือว่าเราทำในส่วนของเราดีที่สุดว่าเราได้ชี้แจงส่วนของเราแล้ว
ถ้าฝั่งเรากับฝั่งเขาไกล่เกลี่ยกันเลยพี่หนิงยอมไหมคะที่จะแบบไกล่เกลี่ยถอนฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ คือยังไม่ได้มีการติดต่อกันเรื่องนี้เลยค่ะตั้งแต่วันนั้นค่ะ
โอเค
ได้ขอบคุณค่ะ